สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูการสร้างธงอาเซียนนะครับมาดูซิว่าธงอาเซียนสร้างยากหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเราก็เข้าโปรแกรมกันก่อน ครูก็จะวาดง่ายๆนะครับครูก็วาดไม่สวยพอนะครับเลือกสีก่อนนะครับเลือกที่กรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็สร้างกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับธงอาเซียน เลือกที่ถังสี แล้วก็ไปเลือกที่สีน้ำเงินนะครับ ได้สีน้ำเงินมาแล้วทีนี้เสร็จเรียบร้อยธงอาเซียนเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ตรงกลางนะครับ คลิกไป ที่วงกลมนะครับเรากำหนดให้เส้นหนาหน่อยละกันเนาะ สีให้เป็นขอบสีขาว สีวาดวงกลม เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราไปเลือกที่ถังสีแล้วก็เลือกสีเหลือง เทสีลงไปไม่ใช่สีแดงเนาะธงอาเซียนเป็นสีแดงใช่ไหมครับ ทีนี้เสร็จเรียบร้อย เราจะต้องมาสร้างรวงข้าวทั้ง10รวงนะครับ เปลี่ยนสีก่อน ลากเส้นตรงออกมา ไม่เสียงดังนะครับ แกนกลางสองแกน เส้นโค้งนะครับ วาดใจกลางมาก่อนแล้วก็ดึง นะครับเราได้ใจกลางมาแล้ว ยังนะครับ ทีนี้ในส่วนของรวงข้าวทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเส้น ใช้เส้นโค้ง เรียกกันตรงๆเอียงๆมาหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ โค้งๆก็จะมีอยู่10รวงใช่ไหมครับ10ประเทศ นี่ก็จะเป็นข้างละสี่ อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะนักเรียนก็ ลองไปฝึกให้มันสวยๆกว่าของครูนะครับ3 10ประเทศมีอะไรบ้างครับเรียนเราก็ลองไล่ดู เริ่มแต่ บรูไน สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ไทยลองไล่ดูนะครับ ฝั่งนี้บ้างนะครับ ตรงนี้เรียนเป็นการฝึก ใช้เส้นนะครับ ฝึกใช้เส้นโค้งก็ง่ายๆ นักเรียนลองเอาไปปรับไปประยุกต์ดู2ประเทศแล้ว รวงข้าวทั้ง10รวงนะครับอันนี้เราก็เทสีหน่อยเทสีหน่อย แค่นี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับธงอาเซียนครับเอาไว้คราวหน้ามาดูกันต่อว่าครูจะพานักเรียนวาดอะไรนะครับไว้คอยติดตามชมครั้งต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ